สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังมองหาเครื่องมือนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมของราคาบนกราฟได้อย่างลึกซึ้งขึ้นนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆจากการใช้ indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band หรือว่า บี บี มาให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ มันไม่ใช่แค่เส้นธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่ามันเป็นอาวุธลับนะคะของเทรดเดอร์มืออาชีพที่เขาใช้กัน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ Bollinger Band นะคะเป็นเส้นสามเส้นที่ช่วยวัดความผันผวนของตลาดนะคะ จะประกอบไปด้วยเส้นกลางหรือว่า Middle Band นะคะ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ Moving Average นะคะ ซึ่งจะช่วยบอกแนวโน้มนั่นเองนะคะ ส่วนเส้นบนนะคะเรียกว่า Upper Band นะคะ บอกว่าราคาตอนนี้อาจจะแพงเกินไปนะคะ เส้นล่าง Lower Band นะคะ บอกว่าราคาตอนนี้อาจจะถูกเกินไปนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือนะคะ Bollinger Band เป็นเหมือนสนามแม่เหล็กนะคะ ที่คอยดึงราคานะคะกลับสู่สมดุลนั่นเอง มันมีหลายวิธีมากเลยนะที่เราจะใช้ Bollinger Band เพื่อเทรดนะคะ เราจะมาลองดูสองเทคนิคนี้กันนะคะ หนึ่งนะคะ ซื้อเมื่อราคาแตะเส้นล่างนะคะ สมมุติราคาเนี่ยลงมาใกล้เส้นล่างนะคะ มันอาจเป็นจุดที่ตลาดกำลังบอกเราว่า ณ ปัจจุบันนะคะ เกิดภาวะที่เรียกว่าขายมากเกินไปหรือ Oversold นั่นเองนะคะ ตั้งจุดขายทำกำไรไว้นะคะที่เส้นกลางหรือเส้นบนนั่นเอง สองนะคะ ขายเมื่อราคาแตะเส้นบนนะคะ ถ้าราคาขึ้นไปแตะเส้นบนอาจแปลว่า ณ ราคาปัจจุบันนะคะ มีภาวะที่เรียกว่าซื้อมากเกินไปหรือ Overbought นั่นเองนะคะ ตั้งจุดขายหรือทำกำไรเมื่อราคากลับลงมานั่นเองนะคะ นอกจากจะใช้หาโอกาสซื้อขายนะคะ Bollinger Band ยังช่วยให้พวกเราเนี่ยจับตาดูจังหวะที่ตลาดพร้อมที่จะระเบิดตัวได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ Breakout เมื่อราคาทะลุกรอบบนหรือกรอบล่าง อาจเป็นสัญญาณว่าแนวโน้มใหม่กำลังเริ่ม Squeeze นะคะ ถ้าเส้น Bollinger Band นะคะ บีบตัวแคบลงนะคะ ต้องบอกว่าให้เพื่อนๆระวังตัว เพราะว่าตลาดเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวแรงขึ้นในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ แต่การใช้ Bollinger Band นะคะ ก็มีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ กรณีแรกสัญญาณหลอก บางครั้งนะคะ ราคาที่แตะเส้นบนหรือล่างไม่ได้แปลว่าจะกลับตัวเสมอไป ดังนั้นนะคะ แนะนำนะคะเพื่อนๆ อย่าใช้ indicator เพียงตัวเดียวในเรื่องของการเทรด อาจจะใช้ร่วมกับ indicator อื่นนะคะ เช่น อาร์ เอส ไอ หรือ Stochastic เพื่อยืนยันสัญญาณนั่นเอง และนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะ การใช้ Bollinger Band แบบเข้าใจง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถให้กำลังใจเราได้โดยการที่กดไลค์ กดแชร์นะคะ